นิยายเสียงเรื่อง เหนือนภา บทที่ สี่สิบเจ็ด การตระหนัก บู ขณะที่เห็นภาพแดงฉานทั่วทั้งถนน เอียนที่ตกตะลึงรู้สึกทันทีถึงความเจ็บปวดที่เกิดขึ้นอย่างไม่มีสัญญาณเตือนในส่วนลึกของสมอง หรือพูดได้ว่าเป็นอวัยวะบางส่วนที่แยกจากร่างกายของเขา แต่ก็ยังเป็นส่วนหนึ่งของเขา ความเจ็บปวดรุนแรงนี้ราวกับมีใครเอาเม่นทะเลที่ชุ่มด้วยน้ำทะเลและพิษมาใส่ในสมอง แล้วเขย่าอย่างรุนแรงทำให้เอียนแทบหายใจไม่ออกในทันทีทรุดลงคุกเข่ากับพื้นอย่างฉับพลัน โดยไม่มีแม้แต่เสียงร้อง ฮึก ฮึก ความเจ็บปวดมาเร็วไปเร็วเมื่อเอียนกลับมาควบคุมร่างกายได้อีกครั้ง เขารีบหายใจเข้าออกลึกๆทั้งตัวราวกับเพิ่งถูกดึงขึ้นมาจากน้ำ เหงื่อเม็ดเท่าเมล็ดข้าวไหลจากหน้าผากและขมับ ทำให้คอเสื้อเปียกชื้น ไม่ใช่ว่าเอียนเป็นคนแกร่งขั้นสุดที่แม้อยู่คนเดียวก็ยังอยากกลั้นเสียงร้อง ที่เขาไม่ได้ร้องออกมาเพราะเขาเหนื่อยจนไม่มีแรงเหลือพอ และน้องชายก็อยู่ข้างๆด้วย พิงผนังสั่นเทาค่อยๆลุกขึ้นยืนเอียนที่ออกจากการมองเห็นล่วงหน้าแล้วเงยหน้ามองออกนอกหน้าต่างด้วยความหวาดกลัว ดูเหมือนลิขิตเวทของข้าไม่สามารถสังเกตเป้าหมายที่ใหญ่เกินไป หรือมีคนจำนวนมากเกินไปได้ เมื่อครู่นี้ขณะที่เอียนกำลังสังเกตถนนเขารู้สึกว่าพลังของตนราวกับน้ำที่ทะลักออกมาจากประตูระบาย ทำให้เขาเกือบหมดสติในชั่วพริบตา จุดด้อยของการมองเห็นล่วงหน้าจึงปรากฏมันสามารถพยากรณ์อนาคตในพื้นที่เล็กๆตรวจสอบความหายากของวัตถุและในระดับหนึ่งสามารถนำพาเอียนไปสู่การตัดสินใจที่ดีขึ้น แต่อะไรมากไปก็ไม่ดีเขาสามารถสังเกตชะตากรรมและแนวโน้มในอนาคตของคนได้เพียง สองสาม คน ถ้าคนมากเกินไปเขาก็จะเหนื่อยจนตายได้ อย่างไรก็ตามนี่เป็นเพียงการสิ้นเปลืองพลังมากเกินไป ไม่ได้หมายความว่าทำไม่ได้ หากเอียนมีพลังเพียงพอเขาคาดว่าในอนาคตเขาอาจทำลายข้อจำกัดนี้ได้สังเกตแนวโน้มในอนาคตของกลุ่มคน หรือแม้แต่ถนนสายหนึ่ง เมืองหนึ่ง หรือแม้แต่ท่าเรือทั้งหมด เมื่อกี้เกิดอะไรขึ้นกันแน่ ค่อยๆลุกขึ้นยืนเอียนมีสีหน้างุนงง ท่าเรือที่ถูกปกคลุมด้วยกลิ่นอายแห่งเลือด ถ้าแฮร์ริสันจะต้องเผชิญกับอะไรกัน แม้จะไม่มีหลักฐานอื่นใดแต่เพียงแค่สัญญาณจากลิขิตเวทของเขาทุกคนในท่าแฮร์ริสันหรืออย่างน้อยคนส่วนใหญ่ก็ตกอยู่ในสถานการณ์อันตรายถึงตาย หมอกสีแดงเข้มทั่วถนนกลายเป็นคลื่นยักษ์ที่โหมซัดในฟ้าดิน เอียนยกระดับการเตือนภัยสูงสุดในทันที แต่เขาก็ไม่รู้เวลาที่วิกฤตจะมาถึง เป็นพายุ สึนามิ หรือพายุฟ้าคะนองแผ่นดินไหว ถ้าแฮร์ริสันอยู่ติดเทือกเขาเบสัน อาจเป็นดินถล่มและโคลนถล่มจากฝนตกหนักก็ได้ วิ่งไปที่สวนหลังบ้านเอียนเงยหน้ามองท้องฟ้าเหนือท่าแฮร์ริสันและภูมิประเทศโดยรอบ เขาพึมพำ สิ่งที่จะทำให้คนตายพร้อมกันมากขนาดนี้ มีแค่พวกนี้แน่นอนยังมีอีกความเป็นไปได้หนึ่ง นั่นคือชนพื้นเมืองบุกใหญ่ หรือแย่ที่สุดอาจเกิดหลายเหตุการณ์ที่กล่าวมาพร้อมกัน แม้ตอนนี้จะดูสงบแต่เอียนรู้ดีว่าช่วงนี้ชนพื้นเมืองกำลังทำการบูชายัญอันบริสุทธิ์ นี่เป็นพิธีใหญ่ที่แม้แต่คนจักรวรรดิก็รู้ ต้องใช้ชีวิตคนหลายสิบคนรวมทั้งวัสดุหายากมากมาย เผ่าเรดวูดมีเผ่าย่อยเล็กใหญ่เกือบร้อยเผ่า เมื่อทำการบูชายัญอันบริสุทธิ์ ทุกเผ่าจะละทิ้งความขัดแย้งต่างนำของบูชาที่ดีที่สุดของตนไปถวายแก่ หมอผีใหญ่ ผู้เป็นประมุขร่วมของเผ่าเรดวูดในนาม ตัวเอียนเองก็เกือบถูกใช้เป็นเครื่องบูชายัญ โดยทั่วไปการบูชายัญอันบริสุทธิ์จะทำทุกสิบกว่าปี ยาวิเศษที่ผลิตได้จากการบูชายัญแต่ละครั้ง สามารถสร้างผู้ยกระดับระดับหนึ่งได้หลายคน นั่นเป็นวิธีที่พบบ่อยที่สุดและง่ายที่สุดในการสร้างผู้ยกระดับของแต่ละเผ่าใหญ่ แน่นอนผู้ยกระดับที่สร้างด้วยวิธีนี้มีจุดบกพร่องใหญ่ นอกจากนี้เมื่อรู้สึกถึงภัยพิบัติใหญ่ชนเผ่าเรดวูดก็จะทำการบูชายัญอันบริสุทธิ์ เพื่อแลกกับการคุ้มครองจากวิญญาณ และเพิ่มพลังให้เผ่าชั่วคราว ครั้งสุดท้ายที่ชนพื้นเมืองทำการบูชายัญอันบริสุทธิ์ คือเมื่อ แปด ปีก่อนตอนที่เกิดพายุไต้ฝุ่นใหญ่ถล่มชายฝั่งตอนใต้ของจักรวรรดิ เอียนจ้องเมฆดำที่กำลังม้วนตัวบนท้องฟ้ามืด ฝนที่ตกลงมาและเสียงฟ้าร้องครืนไม่ได้ทำให้เขากลัว เพียงแต่ทำให้เขาครุ่นคิด พ่อชาตินี้ของข้าก็ตายในพายุครั้งนั้น ภัยพิบัติที่แม้แต่ผู้ยกระดับก็ยากจะรอดชีวิต การที่ชนพื้นเมืองเริ่มการบูชายัญอีกครั้ง แสดงว่ามีความเป็นไปได้สูงที่จะเกิดพายุไต้ฝุ่นที่รุนแรงเท่ากัน หรืออาจรุนแรงกว่า นอกจากนี้การที่อาจารย์ฮีเลียนแอบมาที่ท่าแฮร์ริสัน ก็ดูเหมือนจะเกี่ยวข้องกับความผิดปกติ ครั้งนี้ เบาะแสทั้งหมดกำลังรวมตัวกันเอียนหันไปมองทางชายฝั่ง คลื่นใหญ่ซัดโถมใส่โขดหินชายหาดและฐานหินของท่าเรือเสียงปะทะดังก้องราวกับฟ้าร้องบนพื้นดิน อยู่ในทะเลสินะ เขาพึมพำจ้องมองเงามืดในทะเล ตอนนี้พูดตามตรงเอียนอดใจไม่ได้ที่จะเปิดการมองเห็นล่วงหน้าจ้องทะเล เขามีลางสังหรณ์แรงกล้าว่าถ้าทำเช่นนั้น จะต้องเห็นร่องรอยและเบาะแสบางอย่างแน่ แต่ก็มีลางสังหรณ์อีกอย่างที่แรงกล้าพอๆกันหรืออาจจะแรงกว่าด้วยซ้ำกำลังเตือนเอียน ลองดูสิแล้วจะได้ตาย ดูแค่ถนนก็เกือบหมดแรงแล้วยังกล้าจะดูทะเลอีก นี่ไม่ใช่แค่กล้าแต่เป็นความบ้าคลั่ง มีลางสังหรณ์ยังดีกว่าไม่มีอย่างน้อยก็พิสูจน์ได้ว่าในทะเลมีสิ่งที่เกินขอบเขตที่ข้าจะพยากรณ์ได้ในตอนนี้ หลับตาลงข่มความอยากสังเกตเอียนส่ายหน้าเบาๆ รอให้อาจารย์กลับมาข้าต้องบอกสิ่งที่ค้นพบกับท่าน เรื่องที่เกี่ยวกับชีวิตคนทั้งเมือง ไม่ใช่เรื่องที่จะปิดบังได้ กลับเข้าบ้านเอียนหายใจลึกหนึ่งครั้งสงบจิตใจ จากนั้นเขาก็มายืนต่อหน้าอาเลนน้องชายอีกครั้ง เริ่มฝึกฝนต่อจากที่ค้างไว้ เขาดำเนินการรวบรวมต้นกำเนิดต่อ ไม่ว่าอนาคตจะเป็นอย่างไรไม่ว่าลางบอกเหตุจะเป็นเช่นไรการรวบรวมต้นกำเนิดเพิ่มพูนพลังของตนอย่างน้อยก็เปลี่ยนแปลงอนาคตของตนและน้องได้ การพยากรณ์ก่อนหน้านี้พิสูจน์แล้วว่าทิศทางการปรับปรุงของข้าถูกต้อง และข้าก็สามารถใช้หมอกบนตัวอาเลนพยากรณ์ความถูกผิดในการตัดสินใจของข้าได้จริง เมื่อเป็นเช่นนี้แค่แก้ไขรายละเอียดเล็กน้อยอีกครั้ง ข้าก็จะเริ่มสะสมพลังต้นกำเนิด รอจนมีพอแล้วสร้างต้นกำเนิดสำเร็จในคราวเดียว แม้เอียนจะไม่รู้ว่าทำไมเพียงแค่คิดในหัว ก็สามารถส่งผลต่อการเปลี่ยนแปลงอนาคตได้จริง บางทีนี่อาจเป็นความพิเศษของการมองเห็นล่วงหน้าก็ได้ เรื่องที่หาคำตอบไม่ได้ไม่จำเป็นต้องคิดมาก จิตใจสงบนิ่งเอียนหลับตาลง ท่ามกลางพายุและสายฝนในยามที่สายฟ้าฟาดผ่านนอกหน้าต่าง เขาเริ่มฝึกฝนอีกครั้ง ในเวลาเดียวกัน ที่ห้องโถงผู้เฒ่าชนเขาบริสุทธิ์ ใกล้ถนนสายกลางทางทิศตะวันออกของเมือง บ้านเก่าทรงสี่เหลี่ยมหลังนี้สร้างจากหินขาว มีเถาวัลย์ขึ้นปกคลุมตั้งอยู่ข้างเตาพลังงานกลางเมือง ด้านหน้าคือลำน้ำสาขาของแม่น้ำอีโว ที่ไหลผ่านเมือง ด้านหลังมีสวนเล็กๆ ปลูกสมุนไพรที่ใช้บ่อยสำหรับให้แพทย์ในห้องโถงรักษาชนเขาบริสุทธิ์ฟรี ที่นี่เป็นสถานที่ประชุมปรึกษาของผู้นำชนเขาบริสุทธิ์ ผู้เฒ่าผู้เดเองก็มักทำงานและพักผ่อนที่นี่ แต่หากไม่มีธุระจะไม่มีใครมารบกวนชายชราจึงถือว่าเงียบสงบ แต่วันนี้มีร่างหนึ่งย่องผ่านสายฝนรีบเดินมาถึงห้องโถง ท่านผู้เฒ่าท่านผู้เฒ่า บรินคนเก็บสมุนไพรที่เมื่อก่อนปรากฏตัวหน้าบ้านเอียนอย่างมีพิรุธ ตอนนี้กำลังรีบร้อนพูดกับองครักษ์ของผู้เฒ่าด้วยสีหน้าตื่นตระหนก ข้ามีข่าวสำคัญจะรายงานท่านผู้เฒ่า องครักษ์สองคนซ้ายขวาจับไหล่บรินไว้ เตรียมจะลากเขาออกไปแต่กลับได้ยินเสียงชราเหนื่อยล้าดังมาจากชั้นบน ให้เขาขึ้นมา องครักษ์ปล่อยบรินตามคำสั่งคนเก็บสมุนไพรที่ราวกับรอดพ้นโทษประหารถอนหายใจโล่งอก แล้วจึงจัดแต่งกิริยาเดินขึ้นบันไดไปชั้นบนด้วยความประหม่า อย่างไรสืบได้ผลแล้วหรือ ในห้องทำงานชั้นสองผู้เฒ่าผู้เดวางเอกสารและรายงานในมือลง เขามองบรินที่กำลังคำนับด้วยความเคารพอย่างเฉยเมย ดูจากสีหน้าเจ้าเหมือนที่ข้าเดาไว้ เด็กชายเอียนคนนั้นเขาจับได้ว่าเป็นเจ้าใช่ไหม จบบท หากผู้ฟังท่านใดพบคำที่อ่านผิด อ่านแปลกๆ สามารถคอมเมนต์ให้แก้ไขได้นะครับ เพื่อไม่ให้เสียอรรถรสของผู้ฟังทุกท่าน